มาครับก้อยกุ้งเต้นบัดนี้นี่กุ้งแต่มันบ่เต้นแล้วตอนนี้ ไปใส่ลีมาวัน นี่เห็นป่ะ
บ่แซ่บใคร
นี่ครับมามันนี้มาสู่ปลามันนี้มาสู่ปลา คุณของแถวมันอยู่บนที่นี่เจอมัน แถวก้อยกุ้งมาก่อน ความเผ็ดตามชอบครับ โอ้ยมันเต้นออกเห็นบ่วานบ่เต้นมันเต้นออกเลยวะ เจ้าบ้าเอ้ย นี่ครับใส่หลายแสบหลาย นี่ผักเอาเครื่องเคียงเอานี่มีหอดปลาดุกอย่างเห็นบ่ มาตรฐาน ใส่เกลือนิดหน่อยครับ นี่ปลาสักหน่อย
ข้าวคั่วใส่บ่ข้าวคั่ว
ครับใส่ขวดนะครับ แก้ว บักหน้าป่ะนี่ บีบลงไป นี่ครับต้นหอมครับ ผักชีไปเลย หอมเปรี้ยวมันเท่า นี่ปลูกเองเลยนี่ปลูกเอง เห็นบ่นี่นั่นปลูกไว้สวน โอ้หอมห่วย ตัวกุ้งเต้นครับแต่มันเศร้าเต้นแล้วหรอวะ
ซิม แซ่บครับ
เรื่องครับผม ให้ครับไปกินมาเนี่ย อ๋อ จ่อยจุ้งจ่อยจุ้ง นี่ครับเสียบเหลี่ยม มันนี้มาสาปลา สาเสียบเหลี่ยมครับมันนี้ สาตั้งแต่มือก้อนพุ่น บ่ทันบกอยู่ใหญ่อยู่แปดโมงแล้วมันนี้ คุณครับ สาเป็นไง
ปลาปลาซิว
สาปลาซิวเพิ่นวะ สาสามมือบ่ทันบกอยู่
ปลาปลาซิวมาก่อย
คุณครับวิสกี้เฮาก็มี นี่ครับผม กระแตแล้วกันครับมาคอยกูเพิ่นไปใส่ลีมาเพิ่นมา นี่ครับขาบ่ได้เขาก็ดีขนาดนี้นี่
ของเจ้า
อ่า
เถียงว่าเถียงเห็นเถียงว่าเห็นเถียงบ่
เห็นปลาดุกแล
บรรยากาศขนาดของ
นี่
ลงขึ้น
แท้
ครับบรรยากาศครับผมนี่ครับเถียงครับ เถียงน้าหน่อยครับ
ของเที่ยว
พูดครับอันนี้คนหินนั่นเพิ่นเผาทานครับผมเถียงน้าหน่อยปลูกผักปลูกหญ้า เขาหน้าบังก็มี นี่ ตะวันบรรณาอยู่ไหนไม่รู้อะไรละใครมองมาเห็น นี่ครับ รุดรอเฮา ให้หน้าให้ตาไปโดน เดี๋ยวรอเบิ่งคลิป ตอนจับปลา เขาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับตัวไข่ใบบักม่วงให้ทีมงานเลยนะครับ สนใจหญ้าเทียมโทรมาเลยครับผมเบอร์นี้ครับ สนใจผู้หญ้าเทียมครับผม
พนักงานผู้ก็มี
อ่า พนักงานผู้ก็มีครับ ครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ